สวัสดีค่ะ ขวัญและคุณออย วันนี้เราทั้งสองจะพาทุกท่านมาดื่มด่ำกับธรรมชาติ ที่บ้านหรูสไตล์รีสอร์ทเนื้อที่เกือบห้าไร่เลยค่ะ
ห้าไร่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โหใหญ่ขนาดนี้จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราทั้งคู่พาไปชมกันครับ
ไปกันเลยค่ะ
ทำเลที่ตั้งของบ้านหลังนี้นะครับจะอยู่ในอำเภอแม่ริมใกล้กับพวกแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเลยครับมากมายไม่ว่าจะเป็นม่อนแจ่มน้ำตกแม่สาหรือว่าคาเฟ่ที่แบบดังๆเนี่ยอยู่โซนนี้หมดเลยครับแต่ถ้าใครนะฮะที่ขี้เกียจไปคาเฟ่เนี่ยสามารถที่จะเนรมิตบ้านหลังนี้เป็นคาเฟ่ส่วนตัวได้เลยครับ
ใช่ค่ะ เหมาะมากๆเลยค่ะที่นี่ และสำหรับพื้นที่นะคะ เกือบ ห้า ไร่เลยค่ะ อยู่ที่ สี่ ไร่กับ สามร้อย ตารางวาค่ะ ถือว่าเป็นบริเวณที่กว้างมากๆเลยค่ะ แล้วก็ธรรมชาติเนี่ยเยี่ยมจริงๆค่ะคุณออยค่ะ
สดชื่นมากครับตอนนี้เนี่ยที่เราอยู่กันนะฮะผมรู้สึกว่าบรรยากาศตรงเนี้ยมันร่มรื่นมากครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าใครชอบที่แบบว่า มาพักต่างอากาศหรือว่าอยากมีความเป็นส่วนตัวหรือว่าลมโกกตลอดทั้งวันเนี่ยบ้านหลังนี้ตอบโจทย์เลยครับมันมีทั้งน้ำตกนะฮะสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือมีครบเลยนะครับที่สำคัญคือมีบ้านเนี่ยสี่หลังใหญ่ๆเลยเราสามารถที่จะต่อยอดทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็น อะไรนะเป็นรีสอร์ทหรือว่าโรงแรมอย่างนี้นะครับหรือว่าที่พักรายวันอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เลยครับ
รีสอร์ท
ระหว่างที่เดินมาตรงนี้นะฮะเราจะเห็นต้นไม้หลากพันธุ์มากครับล้อมรอบตัวบ้านอยู่ในตัวบ้านแม้กระทั่งสวนหินสวนอะไรเงี้ยคุณขวัญดูดิเต็มไปหมดเลย
โอ้ ใช่ค่ะ เยอะมากค่ะที่นี่คือมีนานาชนิดเลยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบต้นไม้หายากนะคะ หรือว่า
อืม
ดอกไม้ประดับพวกนี้ค่ะ
อืม
ให้ความรู้สึกที่ร่มรื่นสดชื่นมากค่ะคุณออยค่ะ
ผมชอบสวนหินตรงนี้มากเลยครับสวนหินตรงนี้นะคือแบบมีศาลาให้อย่างเงี้ยคือถ้าผู้สูงอายุชอบที่แบบว่านั่งจิบกาแฟจิบชาหรือว่าอ่านหนังสือพิมพ์เงี้ยนะฮะมานั่งแบบร่มๆอย่างเงี้ยตอนเนี้ยเวลาบ่ายโมงก็จริงแต่รู้สึกว่ามันไม่ได้ร้อนเลยนะฮะ คือกลางแดดเนี่ยร้อนแต่ว่าถ้าอยู่ในศาลาที่ผมชี้อยู่ตรงเนี้ยคือเย็นมากๆครับ แล้วตรงนี้นะฮะคุณขวัญเป็นออฟฟิศครับขนาดใหญ่มากครับ ใหญ่กว่าบ้านที่เราอยู่ทุกวันนี้หรือเปล่าฮะเออประมาณบ้านผมอะใหญ่กว่าบ้านผมนิดนึง
ใช่ค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ
เป็นส่วนกลางของที่นี่ครับก็คือว่าถ้าเราทำเป็นรีสอร์ทเนี่ยเราจะต่อยอดธุรกิจเนี่ยเป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมอย่างเงี้ยตรงนี้ก็พร้อมที่จะ แบบจัดข้างในได้เลย
ใช่อะง่ายเลยค่ะคือไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มแล้วค่ะเพราะว่าที่นี่พร้อมทุกอย่างเลยค่ะ และพื้นที่ด้านในนะคะจะเป็นบริเวณของโรงจอดรถนั่นเองค่ะก็สามารถจอดได้หลายคันเลยค่ะก็คือจอดในร่มเลยนะคะหรือว่าถ้าแบบมีแขกมาพักหลายๆท่านนะคะก็ยังสามารถจอดด้านนอกได้อีกค่ะ
ดูแล้วจอดได้แบบประมาณเท่าไหร่นะฮะหกคันเจ็ดคัน ถ้า
ค่ะ
ตรงนี้อีกก็ประมาณแปดเก้าคันโอ้คือสบายสบายครับรับแขกได้อยู่เองสบายนะฮะถัดมาตรงนี้นะครับจะเป็นฟิตเนสครับซึ่งถ้าเราซื้อเนี่ยเจ้าของบ้านก็พร้อมที่จะแถมเครื่องเล่นไว้ให้ในนี้เลยก็คือไม่ต้องยกออกหรือว่าเราไม่ต้องซื้อเข้ามาใส่ละ ฟิตเนสตรงนี้นะฮะดูแบบเป็นฟิตเนสที่ไม่ได้แบบว่าทำบ้านขึ้นมาแล้วอุ๊ยทำเป็นห้องฟิตเนสก็ได้แต่ว่าเป็นความตั้งใจที่เขาสร้างขึ้นมาให้เป็นฟิตเนสเลยครับถัดมานะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นบ้านครับที่เป็นสไตล์รีสอร์ทมากฮะดูว่ามันตกแต่งด้วยหินนะครับแล้วก็มีลายไม้อะไรอย่างเงี้ยคือเข้ากับบ้านหลังนี้มากๆครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากครับเพราะเป็นรถกอล์ฟครับคือบ้านหลังนี้เนี่ย ดูดูแล้วน่าจะใช้รถกอล์ฟนะฮะวิ่งไปหาบ้านน้องวิ่งมาหาบ้านพี่อย่างนี้ดูไฮโซมากนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราพาไปดูบ้านหลังต่อๆไปนะฮะโอ้โหที่นี่เนี่ยมีบ้านกี่หลังครับ
จะมีบ้านสี่หลังใหญ่ค่ะคุณออย
สี่หลังใหญ่มีคำว่าใหญ่ตามหลังด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าถ้าจะเป็นหลังใหญ่เลยก็จะเป็นหลังเมื่อสักครู่นี้กับหลังนี้ค่ะ
โอ้โหหลังนี้ หลังนี้นี่คือสวยมากเลยนะดูดิมันไม่ได้เล็กธรรมดานะมันซ้อนกันสามชั้นเลยนะฮะเป็น
สวยค่ะ
layer แบบนี้เลยแล้วก็ด้านหลังนั้นมีบ้านอีกนะครับเนี่ยโอ้โหใหญ่จริง
ใช่ค่ะด้านหลังก็ยังมีอีกแล้วก็ด้านหลังนะคะเป็นไฮไลท์เลยค่ะว่าติดกับน้ำค่ะมองเห็นวิวน้ำตกค่ะสวยมากเลย
อืม อืม เห็นวิวน้ำตกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยล้อมรอบด้วยธรรมชาติครับขณะผมเดินมาตรงนี้ก็จะเจอสวนหินอีกละนะฮะเป็นที่จิบกาแฟจิบน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยยามบ่ายคือจิบยามบ่ายได้นี่คือแบบว่าการันตีได้เลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยร่มทั้งวันครับต้นไม้บังทั้งแดดเช้าบังทั้งแดดเที่ยงเงี้ย ตอบโจทย์มากๆครับถ้าใครที่ชอบความเป็นธรรมชาติแบบเข้มข้นอย่างนี้นะฮะ โหบ้านหลังนี้ดูแบบดูดีนะถ้าเป็น ถ้าเป็นวันถ้าเราทำเป็นธุรกิจอย่างเงี้ยเป็นเช่าเป็นรายวันรายเดือนอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ได้เยอะนะเพราะว่าบ้านใหญ่แล้วก็ดูดีมากๆเลย
ดูดีมากค่ะเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ก็คือคัดเกรดคุณภาพนะคะเพราะว่าขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์เลยก็คือสามารถเข้ามาอยู่หรือว่าดำเนินธุรกิจต่อได้เลยค่ะไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรแล้วค่ะ
ใช่ครับ อืมจริงๆแล้วการซื้อธุรกิจต่อเนี่ยถือว่าคุ้มเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเราไม่ต้องไปนั่งสร้างตั้งแต่ จ้างผู้รับเหมาหรือว่าออกแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเข้ามาปุ๊บซื้อสำเร็จรูปแล้วก็ modify นิดหน่อยอย่างเงี้ยถือว่าคุ้มค่าเหมือนกันนะครับตอนนี้
ใช่เลยค่ะคุณออยคุ้มจริงๆค่ะที่นี่
เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะครับไปชมบ้านที่มีวิวน้ำตกกันนะฮะว่าจะสวยขนาดไหนคุณขวัญเชิญเลยครับพานำไปทีครับ
ได้เลยค่ะเพราะว่าบ้านที่อยู่ริมน้ำตกนะคะวิวน้ำตกเนี่ยจะอยู่ด้านหลังของออฟฟิศแล้วก็ด้านหลังของบ้านหลังแรกแล้วก็หลังที่สองค่ะคุณออย
อืมนี่ฮะมีห้องน้ำให้ด้วยนะครับก็คือ
ใช่ค่ะ
เหมาะกับการจัดงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนเขาจะตั้งใจทำมาว่าไม่ใช่แค่อยู่อาศัยแต่ว่าต่อยอดธุรกิจได้เลยถือว่า
ใช่
เป็นบ้านที่อยู่แล้วตอบโจทย์นะ
ตอบโจทย์มากค่ะ
คือบางวันนึกอยากจะเปิดรีสอร์ทก็เปิดเลย
ค่ะ
นึกอยากจะอยู่ก็อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นตามภาษาคนรวยครับ
ใช่ หรือว่าท่านไหนนะคะที่เป็นครอบครัวใหญ่เนาะแล้วก็มีลูกหลานหลายท่านนะคะก็คือสามารถให้อยู่คนละหลังคนละหลังเลยก็ยิ่งเหมาะเลยค่ะ
อืม อืมเนี่ยฮะดูสังเกตดูว่ามันแบบเป็นบ้านสามชั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อกันยาวเงี้ยคือนอกจากจะดูดีแล้วเนี่ยยังดูว่าแบบมันเหมาะกับการทำรีสอร์ทจริงๆเป็นไม้เป็นสลับปูนเงี้ยคือดูดีมากๆไม่ใช่แค่ว่าซื้อมาเก่าๆแล้วก็มาทำรีสอร์ทนี่ก็อาจจะทำให้ธุรกิจไม่ค่อย
ใช่ค่ะ
flow เท่าไหร่นะฮะสมกับเป็นที่ห้าไร่จริงๆคือเดินมาตั้งนานแล้วนะครับยังไม่ถึงกำแพงบ้านเลย
<laughs>
นี่ก็เป็นสวนนี่ก็สวนนะ
ใช่ค่ะพื้นที่คือธรรมชาติอันนี้จะเป็นบ้านที่อยู่ติดกับวิวน้ำตกค่ะ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย อ๋อตรงนี้เหรอครับโห
ใช่ค่ะ
แสดงว่าถือว่าเป็นหลังที่มีความเป็น วี ไอ พี เหมือนกันนะเนี่ย
สำหรับอาจจะเหมาะสำหรับแขกที่มาพักนะคะหรือว่าเป็นลูกค้าเนี่ยค่ะคุณออย
เนี่ยฮะ
ก็คือจะได้ความเป็นส่วนตัวตื่นมาปุ๊บอ้าเห็นวิวน้ำ
เออ อืมโอ้โหเนี่ยคือถ้าแบบตรงเนี้ยมันสามารถที่จะปล่อยเช่าได้จริงๆหรือว่าเป็นรายวันเงี้ย
ใช่ค่ะ
นั่งปาร์ตี้กันตรงนี้ฮะมีโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยคือดูดีมากนะครับเนี่ยที่นั่งคือไม่ได้แบบเหนื่อยนะคืออยากลอง get feel ดูว่าถ้าเราใช้ที่เนี่ยแล้วมันจะรู้สึกยังไงเออ
ใช่ค่ะ
ลองลองนั่งดูก็ได้นะยืนเดี๋ยวเก่ง
โอ้ยกำลังอยากไปนั่งด้านล่างค่ะเพราะว่าด้านล่างเนี่ยสวยกว่าเยอะเลยค่ะคุณออย
อ๋อเอาปะ โอเคโอเค
ต้องมาทางนี้เลยค่ะคุณออยเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยว่าวิวสวยแล้วนะคะแต่ตรงเนี้ยขวัญว่าสวยกว่ามากๆค่ะเพราะว่าเห็นวิวน้ำนะคะแทบจะลงไปสัมผัสน้ำได้เลยค่ะคุณออย
นะฮะ อืมโอ้จริงครับชิดเลยลองลองลองดูตรงนี้ฮะแบบชิดมากๆครับเนี่ยไกลมากเลยโอ้โหรู้สึกแบบ feel good มากๆเลยแต่ว่าตรงนี้เนี่ย
อยากว่ายน้ำเลยไหมคะ
อยากนะครับอยากละแต่ว่ามันหนาวนะช่วงนี้มันหนาวตรงนี้นะฮะเป็นน้ำตกครับซึ่งปกติเนี่ยถ้ามันเปิดมันก็จะดูดีนะฮะแต่ว่าตรงนี้ตอนเนี้ยอาจจะยังไม่ได้เปิดเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ด้วยความที่ว่าเจ้าของบ้านเขาก็
ช่วงนี้ไม่ได้รับแขกเนื่องจากโควิดนะ
เออ ใช่ช่วงนี้ไม่ได้รับแขกเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันนะครับอยู่ตรงนี้ชักจะถ้าไม่เดินไปเนี่ยจะนอนแล้วนะฮะ
โอ้ยคุณออยค่ะขวัญลืมบอกไปค่ะว่าบริเวณเนี้ยเนี่ยก็ยังจะมีห้องแม่บ้านอีกค่ะ
<laughs> ฮะ อืม อืม
ก็คือพื้นที่ขนาดใหญ่เนี่ยเราก็ต้องมีแม่บ้านห้องแม่บ้านที่เขาให้เขาแยกส่วนตัวนะคะเพื่อความเป็นส่วนตัวของแม่บ้านเนี่ยอีกสี่ห้องเลยค่ะ
อืม อืม
พร้อมกับบริเวณสวนกว้างเช่นกันค่ะ
ก็คือถ้ามาเป็นแม่บ้านที่นี่ก็จะมีชีวิตที่หรูหรา
หรูหราค่ะตื่นมาท่ามกลางธรรมชาตินะคะเหมือนอยู่รีสอร์ททุกวัน
<laughs> แล้วก็ ใช่แล้วก็แบบว่ากวาดหญ้าแบบบริเวณสวนหรูๆแบบนี้นะฮะดูดีตอบโจทย์นะตอบโจทย์ทั้งพนักงานและก็เจ้านายนะฮะหรือว่าเจ้าของบ้านที่ได้มาอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ จริงค่ะแล้วนี่ก็คือบ้านหลังที่สี่ค่ะคุณออยเป็นหลังที่ขวัญรู้สึกว่าชอบมากๆเลยค่ะ
ครับจากประสบการณ์ผมนะฮะตรงนี้เนี่ยดูแล้วเป็นบ้านโมเดิร์นคลาสสิกครับซึ่งมันจะมีลักษณะแบบเหลี่ยมๆดูทันสมัยฮะแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยก็จะมีไม้เข้ามาตกแต่งด้วยอย่างเงี้ยแล้วคุณขวัญเห็นไหมครับตรงนี้น่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ครับก็ดูดีมากๆฮะ
ดูดีค่ะ
มีสวนอะไรนะเขาเรียกสวนตั้ง
อ่า
สวนแบบแนวตั้งนะครับดูดีเวอร์เลยฮะ
เหมือนอยู่รีสอร์ทจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ทุกหลังนะคะสามารถเชื่อมต่อกันได้เลยค่ะ ก็คือจะมีทางเดินเนี่ยตลอดยาวไปเลยค่ะคุณออย
อืม ถึงตรงนี้นะฮะจะดูแบบว่าธรรมชาติมากๆนะครับแต่ระหว่างทางเนี่ยกลางคืนก็เปิดไฟมีไฟให้แล้วนะคือเขาเดินมาให้เรียบร้อยแล้วล่ะเพราะว่าเขาตั้งใจให้รอบๆบ้านเนี่ยสวยแล้วก็สว่างในช่วงในช่วงตอนกลางคืนครับ
ค่ะ
ตอนนี้ดูเหมือน เดินอยู่ในป่าที่แบบเป็นสวนป่านะฮะมันแบบ feel อีกแบบหนึ่งเลย คือมันไม่ได้รกนะครับมันแค่ว่ามีความเป็นธรรมชาติสูงก็เท่านั้นเอง
แล้วนี่ก็คือด้านหน้าของบ้านเมื่อสักครู่นะคะ คุณออยที่เป็นออกแนวแบบ modern modern หน่อยนะคะที่ติดน้ำใช่ค่ะ
อ๋อ โมเดิร์นคลาสสิก
ก็คือด้านหน้าก็ยังสวยค่ะ
แล้วหลังนี้นะครับหลังนี้คือยังไงครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นหลังที่ห้าค่ะ อันนี้ยิ่งปล่อยเช่ายิ่งดีเลยค่ะ
อืม
เพราะว่ามีความเป็นส่วนตัวให้แขกนะคะ
อืมโอ้เนี่ยจากที่ผมมองนะฮะมันแบ่งแยกห้องเป็นสัดส่วนครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยสามารถมาปาร์ตี้รวมกันได้ครับปาร์ตี้หมู่อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
คือเช่าเป็นหลังเลยแล้วก็ มารวมตัวกันที่ลานตรงนี้ได้เลยคุณขวัญสบายมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็หลังนี้นะคะ จะใกล้กับสระว่ายน้ำเลยค่ะ
อืม แล้วบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่ทานอาหารได้นะครับตรงนี้เนี่ย
ชอบมากค่ะ
มีโต๊ะมีโซฟาอะไรไว้ให้พร้อมเลยนะครับ ถ้าพูดถึงก็คือเป็นบริเวณริมสระว่ายน้ำครับเพราะเดี๋ยวจะเห็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้แล้วนะครับ และไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะครับนั่นก็คือสระว่ายน้ำที่อยู่กลางรีสอร์ทและอยู่กลางบ้านเลยครับทุกๆส่วนของบ้านหลังนี้เนี่ยจะเดินเข้ามาหาที่สระว่ายน้ำนี้ได้ครับซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยเป็นระบบสระเกลือฮะ และเป็นสระ infinity pool ครับสระน้ำล้นที่จะมีหินสีขาวเนี่ยล้อมรอบเลยฮะดูดีมากๆครับ
อยากลงว่ายเลยค่ะคุณออย ขนาดนะคะอยู่ที่แปดคูณยี่สิบเมตรค่ะ แล้วก็มีการแยกโซนเด็กโซนผู้ใหญ่ค่ะ
อืม
คือท่านไหนนะคะมาพักแล้วก็มีลูกน้อยมานะคะ แล้วกลัวแบบเอ้ยมีสระว่ายน้ำแต่แบบกลัวลึกไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่ามีของเด็กไว้ให้แล้วค่ะ
อืมแล้วก็รอบๆเนี่ยนะฮะคุณขวัญถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย มันจะมีทั้งโต๊ะอาหารนะฮะเอาไว้แบบกินข้าวริมสระอะไรอย่างเงี้ยที่นั่งริมสระหรือว่าที่อาบแดดครับตรงนี้ชอบมากครับ
อ่า ใช่ค่ะ
คิดถึงสภาพว่าถ้าเราอ่าเรียกหมอนวดมา แล้วเราก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็แบบมีหมอนวดมานวดอย่างเงี้ยในบรรยากาศที่แบบชุ่มชื่นสบายๆอากาศดีอย่างเงี้ยคือเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์ชีวิตมากครับดูสระว่ายน้ำตรงนี้นะฮะ
<laughs>
เขาดูแลดีนะคุณขวัญแม้ว่าเขาจะเน้นสวนที่แบบว่าอาจจะดูเหมือนป่านิดนึงแต่ว่าสระว่ายน้ำเนี่ยก็คือเป๊ะมากแสดงว่าที่เราเดินกันว่ามันมีต้นไม้เยอะๆเนี่ยก็คือความตั้งใจของเจ้าของบ้านตอนนี้
ใส่ ใช่ค่ะ ตั้งใจค่ะ เพราะเจ้าของเนี่ยรักความเป็นธรรมชาติชอบต้นไม้ค่ะ
ครับ
ก็คือ
อืม
ทุกบริเวณเนี่ยแทบอาจจะมองไม่เห็นตัวบ้านชัดเจนนะคะ แต่ละหลังเนี่ยเพราะว่าต้นไม้บังแต่ถ้ามาชมเองอ่ะจะเห็นความสวยความตั้งใจของการออกแบบและการสร้างเลยค่ะ
อืม สดชื่นมากจริงๆฮะแล้วบริเวณตรงนี้นะครับ นอกจากจะมีโต๊ะอาหารมีที่นั่งอะไรเงี้ยยังมีโซฟาครับก็คือว่าแบบนั่งกันแบบคุยงานได้เลย
อืม
อ่าถ้าคนที่ มาพักอาศัยนะฮะสมมุติเราทำเป็นธุรกิจเงี้ยก็ใครอยากจะนอนอาบแดดก็นอนไปใครอยากนอนใต้ต้นไม้แล้วมีคนนวดก็ทำไปใครจะคุยธุรกิจตอนเย็นๆก็ทำได้เงี้ยฮะโอ้
อ๋อเหมาะเลยค่ะ
สระว่ายน้ำตรงนี้อย่างที่บอกว่าเป็นไฮไลท์จริงๆครับ น้ำก็แบบเขาดูแลดีนะดูสิเขาแบบน้ำใสใส
อยากลงเลยค่ะคุณออย
อันนี้เป็นหินนะครับที่ผมจับอยู่เนี่ยอันนี้คือหินเลยนะครับ โอ้โหเป็นหินเลยไม่ใช่กระเบื้องนะครับเนี่ย แต่ตรงกลางเขาเลือกสีกระเบื้องได้ใช้ได้เลยนะครับก็คือดูดีเลยจริงๆดูหรูหราแล้วก็เข้ากับบ้านหลังนี้มากๆครับ เดี๋ยวเราคงไม่เดินไปตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องรับรองหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นห้องกินเลี้ยงนะของบ้านหลังนี้ครับซึ่งถ้าเราซื้ออยู่เองแล้วอยากได้ธรรมชาติแบบนี้ก็คือว่าห้องนี้อาจจะเป็นโต๊ะสนุก
อืม
เป็นห้องคาราโอเกะ
โอ้โหเหมาะมากค่ะความจริงเนี่ยทางเจ้าของเนี่ยเขาตั้งใจเอาไว้เป็นร้านอาหารก็คือทำร้านอาหารแล้วก็คือทุกอย่างเนี่ยเป็นคล้ายรีสอร์ทเหมือนรีสอร์ทเลยนะคะก็คือตอบโจทย์ทุกมิติมีห้องพักให้พักมีสระว่ายน้ำไว้ให้บริการมีส่วนกลางทุกอย่างนะคะแล้วก็มีร้านอาหารในตัวด้วยก็คือลูกค้ามาพักปุ๊บ
อ่า อืม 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 อืม
เอ้ยไม่ต้องสั่งอาหารจากข้างนอกหรือว่าว่าไม่ต้องออกไปกินร้านข้างนอกก็คือจบครบที่นี่ที่เดียวเลยค่ะแต่ขวัญก็บอกเอ้ยก็ดีนะถ้าเราแบบซื้อไว้อยู่เองทำเป็นโต๊ะสนุกหรือว่าห้องจัดปาร์ตี้เลี้ยงกันเองในครอบครัวเนี่ยโอ้ยเหมาะมากค่ะคุณออย
อืม ฮะก็ต้องเป็นครอบครัวที่ใหญ่พอตัวเลยนะฮะหรือไม่ว่าอยากได้ความเป็นส่วนตัวครอบครัวเล็กก็ถ้า
ใช่ค่ะ
ถ้ามีตังค์นะแล้วก็แบบ อยากใช้ชีวิตเกษียณหรือว่าเงินเหลือๆเงี้ยบ้านหลังนี้ก็ตอบโจทย์ทุกท่านเหมือนกันครับ
อืม ใช่
โอเคครับเราก็พาทุกคนไปชมทุกส่วนของบ้านหลังนี้กันแล้วผมมองว่านอกจากธรรมชาติที่เข้มข้นแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้ยังสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจได้ครับเราจะสังเกตว่าในรีวิวเนี่ยจะมีต้นไม้ขนาดใหญ่ล้อมรอบเลยครับต้นไม้พวกนี้มี value ของมันครับยิ่งมันโตราคายิ่งแพงขึ้นครับถือว่าเป็นข้อดีของบ้านหลังนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากธรรมชาติแล้วนะคะ ก็ยังเป็นทำเลที่ตั้งค่ะ เพราะว่าอยู่ในอำเภอแม่ริมค่ะ ซึ่งเป็นอำเภอที่เป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะ ขวัญคิดว่าถ้าใครมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ก็อยากจะมาอำเภอแม่ริมเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ
อืม ซึ่งแถวนี้นะฮะคาเฟ่ชื่อดังเยอะมากครับแต่เราสามารถเนรมิตบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นคาเฟ่สุดชิคหรือคาเฟ่สุดหรูได้เลยแหละครับ
ค่ะสำหรับราคาขายนะคะอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ คือรวมทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์การตกแต่งนะคะ แล้วก็ต้นไม้ทุกต้นเลยค่ะ
อืม
แต่ยกเว้นรถยนต์นะคะ
<laughs> สำหรับคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปชมบ้านหรูหลังไหนกันนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ